คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอรีวิวตัวละครหนึ่งนะครับที่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างหาโคตรยากแล้วก็ตอนนี้ราคาน่าจะแพงมากๆนะครับหลักหมื่นเลยก็ว่าได้ผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นแต่ว่าผมยืม ID น้องคนนี้มานะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับนี่คนนี้นะครับที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับคนนี้นะฮะโหบอกเลยว่าเขาไปหามาก็ทักมาเลยนะครับสมัครสมาชิกสมัคร Membership มาเลยแบบพี่ผมอยากให้พี่รีวิวโอเคเดี๋ยวผมมารีวิวให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับชื่อว่าอะไรนะ Ulquiorra จากบีชเทพมรณะเมื่อเด็กหนุ่มธรรมดาต้องการเป็นผู้ทูตผมได้มาตอนเลเวล 75 ที่มารีวิวตรงนี้นะครับชื่อในเกมชื่อว่า Dark Wing นะครับทุกคนเป็น 6 ดาวครับเนี่ยทุกคนฮะเป็น 6 ดาวครับนี่เป็นตัวยืนพื้นนะฮะแล้วก็ stat base ก็คือ damage อยู่ที่ 2142 นะครับระยะ 35 วิโจมตี 1 ทีนะครับนี่ฮะนี่คือ damage ที่อยู่ในเลเวลที่ 175 นะครับทุกคนสำหรับตัวนี้นะครับได้มายังไงนะฮะตัวนี้ได้มา เรียกว่าได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า 1 เดือนเนี่ยก็จะมีคนแข่งขันในเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับใช่ครับตัวนี้ได้จาก Leaderboard นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าใน Leaderboard นั้นเป็นยังไงนะฮะไปดูกันเลยนะครับเราจะไปที่ Infinity นะครับผมหรือว่า Infinite นะครับ Infinite Mode สำหรับตัวนี้นะฮะมันต้องผ่านของโหมดแอร์นะครับแล้วก็ติดบอร์ดนะครับทุกคนเนี่ยถ้าผมไม่ผิดนะผมถามเขาแล้วเขาต้องติดแอร์นะครับแต่ว่าเขาไปแลกมานะครับแลกด้วยตัวอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับตัวนี้ก็มีแค่10คนในเซิร์ฟเท่านั้นตอน1เดือนนะครับทุกคนนี่ก็ติดประมาณนี้นะครับต้องโหมดแอร์เท่านั้นนะครับก็คือต้องเอาจริงๆคือผมคิดว่าน่าจะผ่าน wave 99 ขึ้นไปน่าจะติดอันดับ1เลยอะไรประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้ แอร์ก็ ประมาณ 98 wave ถ้าปกติอยู่ที่ 100 wave นะฮะประมาณนี้ Element นะครับผมเราก็จะมี Double Part อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเราก็จะมีแบบว่าเดือนที่แล้วเป็นยังไงนะฮะโอเคก็เงื่อนไขก็คือเราต้องติด leaderboard นะครับถึงจะได้ตัวนี้มานะครับนี่สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวค่อนข้างที่จะแพงแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่รู้ว่า OP หรือเปล่าแต่ว่าดูจาก damage base แล้วผมคิดว่าน่าจะ OP พอสมควรนะฮะทุกคนและตอนนี้นะครับ All Star นะครับผมทุกคนตอนนี้กำลังจะปล่อยอัปเดตแต่เป็น world ที่ 2 หรืออะไรก็แล้วแต่ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็นอะไรนะครับว่าโลกที่ 2 นั้นจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมทุกคนมันจะมี คิดว่าโกคู GT น่าจะมาเร็วๆนี้นะ และตอนนี้คือตู้นี้นะครับมีโกคู GT มาด้วย เดี๋ยวผมจะเข้า ID หลักของผมมาสุ่มนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่สุ่มนะครับ ผมจะสุ่มไว้ประมาณสัก 10 ตัวนะครับ เก็บไว้สัก 10 ตัวเผื่อไว้เผื่อไว้ โอเค ผมขออนุญาตเปิดกล่องตรงนี้นะครับทุกคน มันมีฝรั่งนะครับ ผมเปิดได้นะครับ ก็คือต้องใช้กล่องเนี่ยมาเปิดตัวนี้จะมี unit รับอยู่ 3 ตัวนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวกันครับผมสำหรับใครนะผมที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้ครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับ ยอดวิวตกไปเพราะว่าผมไม่ได้ลงวิดีโอเลยนะครับ ผมไปลงเขาเรียกอะไรไปเล่นเกม Monster Hunter Rise นะครับผม มันทำให้ ชีวิตนี้ผมก็ติดเกมนี้แล้วก็ที่ไม่มีคลิปลงก็เพราะแบบนั้นนะครับผมทุกคนพักผ่อนกันยาวๆเลยนะฮะ โอเค ยังไงก็ตามครับเดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิปวิดีโอนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเราจะใช้ซอสเมดมีไหมผมขอดูก่อนซอสเมดมีไหมมีโอเคเอาซอสเมดมาเลย เพราะว่าเราต้องใช้ในการรีวิวโอเคไปเลย คนนี้มีหนึ่งหางด้วยนะโอเคอยู่โอเคเราไปรีวิวที่นี่ไปโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขอฟาร์มเงินกันสักครู่เดี๋ยวผมมา โอเคครับผมทุกคนครับตอนนี้ผมได้ทำการฟาร์มเงินไปเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับผมสำหรับการรีวิว Ulquiorra มันน่าจะถูกแล้วมั้งโอเค มารีวิวกันเลยครับผมตัวนี้ครับตัวลิลบอร์ดนะครับ1เดือนมีแค่10คนเท่านั้นตัวละครนี้ราคาตกอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทประมาณนั้นผมคิดว่านะเพราะว่ามีน้องเขาบอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่านะฮะเพราะว่าฮาชิรามะมันค่อนข้างแพงนะครับเขาไปแลกมานะผมก็ไม่รู้ว่าไปมายังไงนะแต่ว่าตัวนี้ตัวละครนี้เอาง่ายๆคือมันโหดมากหมายถึงด้วยความที่วิธีการได้มันโหดมากนะครับ โอเคมาแล้วฮะเป็นไงเอ่ยตีโง่มากครับผมแอนิเมชันอ๋อยัง ชี้นิ้วนิ้วสั่งตาย เฮ้ยเดี๋ยว ไลเนอร์ ทำไมทำปากแบบนั้น โอเคช่างมันแล้วกันตัวละครนี้นี่ฮะเอฟเฟกต์การโจมตีประมาณนี้นะครับผมอัพทั้งหมดกี่ขั้นเรามาดูนะครับผมอัพขั้นแรกครับใช้เงิน700ระยะไม่เพิ่ม damage เพิ่ม 2,142 ครับผม อัพทั้งหมด oh my god ประมาณ10ขั้นได้นะครับตัวละครนี้นะฮะ5วิโจมตี1ทีอยู่เหมือนเดิมนะครับระยะเนี่ยผมขอ ว่าผมลืมถอด off ทุกคนขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าใส่ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะยังไงก็คือ boost แค่ 30% เองนะครับไม่ได้เยอะมากแต่ว่าถามว่ามีผลไหมมันก็มีผลแหละนะครับโอเคเอาเป็นว่าถ้าใครที่มีนะครับระยะมันจะไม่โหดขนาดนี้นะทุกคนโอเคไหมโอเคเรามาเริ่มต่อกันเลย โอเคตอนนี้นะไม่น่าหลุดไปถึงไหนไกลนะอัพขั้นต่อไปใช้เงิน820นะครับผมระยะเพิ่ม15ระยะเวลาการโจมตีนะครับต่อครั้งเพิ่มอีก2วินะครับ damage เพิ่ม 3,213 นะครับแล้วก็เปลี่ยน ชื่อท่าว่า Primera Espada โอเคช่างมัน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันเปลี่ยนอ๋อมันแปลงร่างทุกคน โอ้ เชเค ตัวละครนี้มันมีหลายฟอร์ม นี่อัพแค่2ขั้นฟอร์มนี้ก็มาแล้วนะฮะแต่ก็ยังเป็นการโจมตีใช้ท่าเดิมครับแค่เปลี่ยนรูปร่างนะ แค่เปลี่ยนรูปร่างทุกคน โอเคมาอัพขั้นต่อไปเลยอัพขั้นต่อไปใช้เงิน905ระยะเพิ่ม 3,600 ไม่ใช่ดาวระยะขออภัยครับ damage เพิ่ม 3,600 อ้าวอ๋อเปลี่ยนท่าแล้วเหรอเอาอะไรแปลกๆไว้เฮ้ย เดี๋ยวมันเหมือน warp มาเลยทุกคนเอาใหม่ได้ไหม ผมไม่เคยดูอนิเมะมาก่อนนะผมไม่รู้แต่ผมจำได้ว่าอิจิโกะมันตบ อ๋อมันเหมือน teleport ไปอย่างรวดเร็วไปตบหัวแบบลูบหัวแบบเนียนๆนะฮะ หรือใช้ดาบฟันไม่เข้าใจแป๊บนึงขออนุญาตนะทุกคนมันอาจจะดูช้าๆหน่อยนะ อ๋อใช้มือตบโอเคอัพขั้นต่อไปใช้เงิน 1,450 นะครับ damage เพิ่ม 4,000 นะครับผม โอเค 1,450 เนี่ยคือค่อนข้างถูกนะ damage เพิ่มตั้ง 4,000 นะครับ โอเคตอนนี้ damage อยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับ7วิโจมตี1ทีนะครับไม่ตีแอร์นะครับ นี่ โอเคตอนนี้ขั้นที่4นะครับขึ้นขั้น5ใช้เงิน 2,050 นะครับผมระยะเพิ่ม30ระยะเวลาการโจมตีเพิ่ม5นะครับก็คือ12วิโจมตี1ครั้งนะครับ damage เพิ่ม 6,426 นะครับแล้วก็เป็นท่าใหม่ด้วยนะครับผมซีกอนดาเอสปาดาอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคอ้าวมาแล้วครับผมตัวนี้ฮะ เฮ้ยโอ้โหตัวมันเท่ เฮ้ยตัวมันเท่อยู่นะเนี่ย ผมไม่เคยดูนะแต่ท้องคือมันเหมือนมีอะไรไหลออกมาปะหรืออะไรอะผมจำได้ว่ามันเป็นรูนะครับทุกคน ผมจำได้ว่ามันเป็นรูนะ ก็เป็นท่าเดิมนะครับไม่ตีแอร์นะฮะ โอเคแต่ระยะนี่ค่อนข้าง OP อยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคนี่คือใส่ off นะครับถ้าไม่ใส่ off ก็วงก็จะประมาณเล็กประมาณตรงเนี้ยประมาณถึงไอ้ตัวเนี้ยประมาณนี้แล้วผมคิดว่าไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้ <laughs> โอเค อัพขั้นต่อไปนะผมใช้เงิน 2,000 นะครับแล้วก็ระยะเพิ่ม5 damage เพิ่ม 6,400 โอเค อัพขั้นต่อไปอีกก็ใช้เงิน 2,500 นะครับระยะเพิ่ม5นะครับ damage เพิ่ม 6,500 โอเคตอนนี้ขั้นที่7กำลังขึ้นขั้น8นะครับผมขั้นที่7นะครับก็อันนี้ใช้เงิน 2,650 นะครับระยะเพิ่ม5 damage เพิ่ม 6,650 โอเค แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วขั้นสุดท้ายก็ใช้เงิน 3,000 นะครับผมระยะเวลาการโจมตีเนี่ยก็คือ12เหมือนเดิมนะครับ 6,000 นะครับ 6,689 damage นะครับในการอัพครั้งนี้ก็อัพไปเลย โอเคต่อมานะผมทุกคนครับมันมี skill ด้วยนะครับเวลาอัพขั้นสุดท้ายเนี่ยมันน่าจะบอกด้วยนะแต่ว่ามันไม่บอกนะครับก็ประมาณนี้ครับถ้าผมอัพนะครับตันนะครับ อัพตันนะผมระยะอยู่ที่ประมาณเอาจริงๆคือประมาณ80ประมาณ80กว่านะครับแล้วก็ damage ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 40,000 นะครับ 48,000 นะครับระยะเวลาการโจมตีก็คือ12วินะครับตีทีหนึ่งนะครับค่อนข้างนานพอสมควรถ้าถามว่าตอนนี้มันคุ้มค่าไหมก็คือใช้เงินแค่ 20,000 นะครับ 20,000 แล้วก็ damage เพิ่มประมาณเท่าไหร่นะใช้เงิน 20,000 damage ประมาณ 40,000 ถามว่าดีไหมมันก็เกือบดีนะครับผมแต่ว่าตีนานไปหน่อยนะครับแต่ว่า skill เนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับทุกคนผมขออนุญาตนะครับ อัพให้ตันสิเอ้าเดี๋ยวทำไมผมอัพตันแล้วทำไมตัวนี้มัน ทำไมร่างเป็นร่างนี้เดี๋ยวนะไม่เข้าใจงง เดี๋ยวทำไมมันไม่แปลงร่างอ่ะ มันไม่กลายอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะมัน transform แบบผมกดรัวไปปะหรือผมกดรัวไป โอเคให้มันแปลงร่างจนเสร็จก่อนแล้วกันผมคิดว่าน่าจะแบบนั้นนะโอเคพอแปลงร่างเสร็จปุ๊บเราก็กดอัพเลย โอเคทุกคนประมาณนี้จริงๆด้วยใช่ครับ มันต้องรอครับไอตัวเนี้ยไอสองตัวเนี้ยแม่งมันคือการที่เอาสองตัวแม่งรวมกันนะ เนี่ยเอาสอง skill รวมกันโอเคเรามากด skill ด้วยครับทุกคน skill คืออะไรนะฮะ skill นะผมถ้าผมกดนะครับดูวงไว้นะ โอ้โหทุกคนมันตายทั้ง map เลยวะ ว่ะทุกคนมันตายทั้ง map จริงๆโอเคขออนุญาตนะครับถ้าผมเอาตัวนี้ออกนะฮะ โอเคแล้วเรามาดูกัน โห skill โคตรแรงมันเหมือนตายทั้ง map เลยปะเนี่ยตัวองตัวเอน่าจะตายเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาต ขายพวกนี้ออกเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเรา มาวาง เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันมีอะไรตีตรงนี้วะเดี๋ยว โอเคเฮ้ยผมรู้ละเอาวางนี้ทุกคน ผมกดนะ มันตายทั้ง map จริงไปเนี่ย เหมือนจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะ เอฟเฟกต์อะ อ๋อมันยิงมาจากฟ้าอันนี้ผมไม่ได้ดูเมนะแต่ผมคิดว่าถ้ามันน่าจะแรงแบบจัดๆแน่นอน ขออนุญาตครับให้มันวิ่งไป มีตัวแอร์ด้วยนะทุกคนมีตัวแอร์ด้วยนะ โอเควิ่งให้มาถึงตรง ประมาณนี้เลย นี่ถึงประมาณนี้แล้วผมจะกดโอเคไหม นะครับตัวเงินตัวหนึ่งใช้ประมาณ 20,000 ประมาณนั้นโอเคนี่ถือว่าไกลสุดแล้วนะ3 2 1กด โอ้โหทุกคนตายทั้ง map มันเหมือนมีมันโยนอะไรขึ้นบนฟ้าแล้วลงมา โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างตัวแอร์ก็ตายนะครับทุกคน นี่ฮะมันจะทำ damage ทั้ง map เลยนะครับผมทั้ง map นะครับแล้วก็ damage จะไปอยู่ประมาณ 48,000 นะครับ กดทีก็ตายทั้ง map ครับเราสามารถสแปมกันนี้ได้นะครับนี่ แล้วเราสามารถนี่ได้ นี่เราสามารถทำแบบนี้ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง ประมาณนี้ โอเคผม boost ตรงนี้ โอเคแล้วก็ boost ตัวนี้ ก็ boost ตัวนี้ผมสามารถทำแบบนี้ได้นะครับสมมุติว่าถ้าผมอัพตันใช่ป่ะ damage อยู่ที่ประมาณเนี่ย140,000นะครับเราสามารถกด ไปเลยได้นะกดไปเลยแล้วคราวนี้เราก็ขายนะครับเราก็วางนะครับแล้วเราก็รอ buff วน loop ต่อไปนะครับแล้วก็กดได้อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็ทำแบบรัวๆได้เลยนะมันก็คือจะสแปมแบบ คือดีอ่ะคือดีถามว่า meta ไหมผมคิดว่าไม่ meta นะแต่ว่าสามารถฟาร์ม damage แบบชิวๆได้เลย จริงๆสามารถฟาร์ม damage แบบชิวๆได้เลยนะครับโอเคนะผมสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่คิดว่าตัวนี้โหดนะครับฝากกดไลค์กันเราหนึ่งทีนะขอไลค์เยอะๆเลยนะครับตัวละครนี้ผมให้ประมาณ8แล้วกันนะครับผมแต่ไม่ meta นะผมคิดว่าอาจจะไม่ meta แต่ว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับเล่นได้ใช้เงินแค่ 20,000 นะประมาณนั้นปะ ผมคิดว่าประมาณ 20,000 แหละแต่คือกดทีเดียวคือไม่ตายทั้งแบบแม่งโกงมากมันโกงจริง เนี่ยเอากดให้ดูอีกที ตายทั้ง map ตายทั้ง map ไงก็ตายทั้ง map โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็วิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมอ่านให้นะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับขอบคุณ ID น้องคนนี้ด้วยนะครับผมโอเคครับเจอกันครับบ๊ายบาย